ผมนายแพทย์อำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภาครับหมวกของ กรรมาธิการแก้แก้ปัญหาความยากจนลดความเหลื่อมล้ำขออนุญาตกล่าวเพียงสั้นๆเพื่อสนับสนุนเพื่อนสมาชิกที่ได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้เสนอแนะเรื่องการวางกลไกเชิงยุทธศาสตร์เพื่อเอาชนะความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นหัวใจของการปฏิรูปประเทศคือคุณหมอพลเดชปิ่นประทีปเราอยากจะเสนอแนะต่อรัฐบาล ในเรื่องการขบคิดเรื่องการวางกลไกเชิงยุทธศาสตร์การปฏิรูปประเทศและการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาตินั้นจะหวังผลสำเร็จโดยใช้ระบบการบริหารราชการแผ่นดิน และระบบราชการตามปกติอาจจะหวังผลได้ยากครับจับตาและถูกมองว่าการปฏิรูปประเทศนั้นยิ่งเร่งยิ่งแผ่วยิ่งเร่งยิ่งช้ายิ่งเร่งยิ่งเบลอไม่ชัดเจนว่าเราจะปฏิรูปอะไรกันแน่ทำไปทำมาทุกเรื่องเราเรียกว่าปฏิรูปทั้งหมดทั้งทั้งที่บางเรื่องนั้นเป็นเรื่องการแก้ปัญหา และบางเรื่องนั้นเป็นเรื่องการพัฒนาก็ถูกจับมารวมกันไว้ทั้งหมดท่านประธานครับในประเด็นที่สองอยากกราบเรียนว่าในหมวกของประธานอนุกรรมาธิการติดตามการปฏิรูปด้านสังคมและเป็นกรรมาธิการติดตามเสนอแนะเร่งรัดปฏิรูปผมขออนุญาตแตะไปเฉพาะบางเรื่อง รายงานตัวจริงและข้อมูลต่างๆนั้นอยู่ในเอกสารประเด็นที่หนึ่งการสร้างระบบให้คนไทยมีบำเหน็จบำนาญหลังพ้นวัยทำงานแต่เรื่องนี้สรุปครับช้ากว่าแผนและยังไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีความเห็นฝั่งว่าจะสำเร็จได้หรือไม่อย่างไรประเด็นถัดมาผมกราบเรียนเรื่องของการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในการทำงานขยายอายุการเกษียณราชการ เรื่องนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านวิษณุเครืองามได้มาตอบกระทู้อธิบายท่านได้อธิบายชัดเจนแล้ว เราทราบถึงความคืบหน้าในการดำเนินการเรื่องนี้สิ่งที่จะขออนุญาตฝากย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ว่าจะขยายอายุเกษียณเพียงใดหรือไม่แล้วเนี่ย สิ่งสำคัญคือต้องคิดระบบการจ้างผู้เกษียณอายุมาทำงานเพื่อให้คนที่เกษียณแล้ว เป็นพลังของประเทศประเด็นถัดมาคือประเด็นเรื่องการปฏิรูประบบสร้างเสริมชุมชนเข้มแข็งนะครับเรื่องนี้เป็นหัวใจทุกทุกยุทธศาสตร์เห็นตรงกันว่าพื้นที่ท้องถิ่นชุมชนเข้มแข็งโดยเฉพาะตำบลเข้มแข็งถ้าตรวจสอบในแผนแล้วนะครับ พบว่ามีการดำเนินการล่าช้าและมีบางเรื่องที่จะถูกหยิบออกจากแผนคำถามคือว่ารัฐบาลให้โจทย์ว่าให้ปรับแผนและขั้นตอนปฏิรูปประเทศเพื่อจะหาบิ๊กล็อกแล้วก็ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติถ้าท่านจะถอดสิ่งใดออกไปจากแผนเดิม เหตุผลคืออะไร มันไปขัดแย้งกับยุทธศาสตร์ชาติตรงไหน ตรงนี้เราขอตั้งคำถามและขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับเรื่องถัดมาที่ขออนุญาตกราบเรียนถัดสืบเนื่องจากรัฐธรรมนูญนะครับที่มีการคุ้มครองทุกกลุ่มคนไทยที่อยู่ในสังคมมีในแผนปฏิรูปเรื่องการคุ้มครองคนไทยกลุ่มชาติพันธุ์ เรื่องของยุทธศาสตร์ส่งเสริมการอยู่ร่วมกันและพระราชบัญญัติส่งเสริมอนุรักษ์วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ในแผนปฏิรูปครับติดตามดูแล้วนะครับปรากฏว่าเรื่องนี้ล่าช้าและไม่มีความคืบหน้าครับก็หมายความว่ารัฐบาลได้ผูกพันไว้ว่าจะทำเรื่องนี้ ให้เป็นกฎหมายแต่ปรากฏว่าร่างที่กำลังไปรับฟังอยู่ในเวทีต่างๆทั่วประเทศขณะนี้เรื่องนี้หายไปแล้วครับในแผนปฏิรูปด้านสังคมเนี่ย มีการจัดทำพระราชบัญญัติยุติธรรมชุมชน ยุติธรรมชุมชนก็ติดตามแล้วก็ยังไม่คืบหน้าเช่นเดียวกันหายไปจากแผนและขั้นตอนร่างที่สองนี้ ที่จะทำให้สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติเพื่อจะกราบเรียนฝากท่านรัฐบาลว่าถ้าดูแล้วสิ่งที่อยู่ในแผนและขั้นตอนการปฏิรูปมีบางอย่างคืบหน้าครับแต่ค่อนข้างช้าและหลายเรื่องนั้นวนอยู่ในเขาวงกต หลายเรื่องนั้นกราบเรียนว่ามีการต่อต้านการปฏิรูปจากส่วนราชการหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเมื่อมีการรัฐบาลให้ทำปรับแผนเพื่อจะทำให้สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ ดูให้ดีครับ บางเรื่องที่กำลังถูกต่อต้านการปฏิรูปอาจจะถูกดึงออกไปโดยอ้างเหตุผลว่ารัฐบาลให้มีการทบทวน ถ้าทบทวนประเด็นใดจะออกไปต้องอธิบายได้ว่ามันขัดแย้งกับยุทธ